ตามที่สำนักพระราชวังมีแถลงการณ์เกี่ยวกับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปประทับ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อทรงรับการผ่าตัดรักษาข้อพระบาททั้งสองข้าง เมื่อวันพุธที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2564 เป็นที่ทราบโดยทั่วกันแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานว่า ผลการผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจของคณะแพทย์ และการถวายกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูกำลังพระวรกายเป็นไปด้วยดีตามลำดับ คณะแพทย์ได้รายงานเพิ่มเติมว่า บัดนี้พระอาการทั่วไปดีขึ้น และจะเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับ ณ วังสระปทุม ในวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ทั้งนี้คณะแพทย์ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานให้ทรงงดพระราชกรณียกิจต่อไปอีกระยะหนึ่ง อนึ่งสำนักพระราชวังจะจัดให้ลงนามถวายพระพรถึงวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 เวลา 16:30 น.จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง ลงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564